ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
เอาจากเรื่องราวการเมืองขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่ประชาชนเนี่ยทนไม่ไหวครับกับพฤติกรรมของพระครูรูปหนึ่งครับเพราะว่ามีลักษณะไปโอบกอดใกล้ชิดกับสาวๆแถมยังมีการส่งแชทลับทนพฤติกรรมไม่ได้อยากจะให้ลาสิกขาออกไปครับ นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านในพื้นที่สันป่าตองครับเผยแพร่พฤติกรรมของพระครูเจ้าอาวาสที่พาเด็กสาววัยรุ่นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาในสำนักงานแทบจะทุกครั้งเลยเจ้าอาวาสรูปนี้ก็จะเข้าไปโอบกอด
โอ้โฮ
ลูบศีรษะเด็กสาวบางครั้งเนี่ยจับศีรษะโน้มมาซบตรงที่หว่างขารวมทั้งให้เด็กมานวดก่อนจะพาเข้าไปกุฏิครับชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวช่องวัน31บอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้มาอยู่ที่วัดนานแล้วแหละ
อืม
ราวๆ20 ปีเห็นจะได้ปัจจุบันอายุก็63 ปีแล้วนะชาวบ้านเริ่มพบเห็นพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ครับ
แต่ยังจับไม่ได้ก็ดูจากภาพกล้องวงจรปิดครับคือก็เลยเอามาเปิดเผยกับสื่อมวลชนก็เห็นบอกว่าหญิงสาวที่เข้ามาในวัดเนี่ยหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยนะอาร์ต
เออ
แล้วยังมีรายงานบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปซื้อบ้านหลังหนึ่งอยู่หลังวัดครับให้เด็กสาวหลายคนได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอยู่ที่บ้านก่อนจะเข้ามาที่วัดครับแล้วก็ยังมีแชทลับด้วยเป็นบทสนทนาระหว่างเจ้าอาวาสกับเด็กสาวในทำนองคิดถึงนะ
เออ
เป็นพระนะ เป็นพระจะมาแชทคำว่าคิดถึงนะได้ยังไง
ครับ
และยังบอกว่ามีความสุขมากๆนะที่ลูกเข้ามาในชีวิต
อื้อฮือ
โอ้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะล่าสุดรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่คุณวัลลภนามวงพรหมก็บอกว่าดูจากคลิปแล้ว
อืม
มีความผิดทางวินัยชัดเจนเพราะไปสัมผัสร่างกายหญิงไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กหรืออะไรก็ตามแต่การไปสัมผัสเนี่ยต้องดูเจตนาว่ามีเสน่หาไหมแต่ถ้าดูแบบนี้
ครับ อืม
ผิดสังฆา ทิเรศนะครับซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้แหละน่าจะมีความผิดส่วนจะถึงขั้นปาราชิกหรือไม่เดี๋ยวรอในการตรวจสอบเอาฟังเสียงรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อย่างนี้คือโลกวัชชะอยู่แล้วละโลกติเตียนแล้วไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นขัดสัตว์ต่อศรัทธาประชาชนอยู่แล้ว
ก็น่าจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ลักษณะเช่นนี้เนี่ยถ้าหากว่า มีการเผยแพร่ทางโลกโซเชียลก็ตามเนี่ยมันเป็นไปได้ทั่วถ้าเจ้าคณะผู้ปกครองท้องที่ได้เห็นภาพเห็นอะไรมาเนี่ยก็ต้องมาเรียกมาทำการสอบสวนว่าเป็นจริงลักษณะอย่างนี้ต้องไหมอะไรไหมเนี่ยเขาก็จะมีโทษ ทางวินัย ตามลำดับอยู่แล้วครับแต่ถ้าหากว่ามีเจ้าทุกข์ หรือว่ามีผู้ปกครองเด็กร้องเรียนมาอะไรก็ถึงกับลาสิกขาได้ครับ
เนี่ยฮะเบื้องต้นก็มองว่าเป็นความผิดสังฆาทิเศษครับหลังจากนี้ก็จะแจ้งไปยังเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังเลย
อืม ครับ
ครับ
อ่ะ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อน